เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กลุ่มดาวบนท้องฟ้าในเรื่องของปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดาวฤกษ์บนท้องฟ้ากันนะลูกนะ โอเคเรามาดู เขาบอกว่าปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเนี่ยเกิดจากอะไร ก็เกิดจากโลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองนะคะจากอะไรลูกจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกหนูเขียนไปนะลูกนะเกิดจากนะคะ เกิดจาก โลกของเรานะคะ โลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเอง นะคะหมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันตกนะคะ ตะวันตก ไปยังทิศตะวันออกไม่ผิดนะลูกนะโลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะ ไปยังทิศตะวันออก นะคะลูกก็คือ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเขาเรียกว่าเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกาลูก โลกของเราเนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะก็คือหมุนจากทิศอะไรลูก ตะวันตกจากทิศตะวันตกไปยังทิศ ตะวันออก นะคะไปยังทิศตะวันออก มันเลยทำให้เรามองเห็นนะคะ ทำให้ นะคะ เรามองเห็น ทำให้เรามองเห็นอะไรลูก ให้เรามองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ ทำให้เรามองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นจากขอบฟ้า นะคะขึ้นจากขอบฟ้า ทางทิศตะวันออก เหมือนที่เราเรียนมานะคือกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยเราจึงมองเห็นนะคะขอบฟ้านะคะ เราจึงมองเห็นกลุ่มดาวขึ้นนะคะจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก นะคะ เป็นไงลูก และตกกลับขอบฟ้า และตกกับขอบฟ้า นะคะ ไปทางทิศตะวันตก นะคะ ไปทางทิศตะวันตก เช่นเดียวกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ลูก เช่นเดียวกับ การขึ้น และตก ของ ดวงอาทิตย์ นะคะ โอเค เขาบอกว่ากลุ่มดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยจะมีการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนเลย นะมันเป็นเพราะว่าอะไรนะคะมันเป็นเพราะว่าอะไร เหมือนที่เราเคยเรียนมาตะกี้นี่เปล่าลูกนะ มีการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนเลยนะคะมันเนื่องจากอะไร มันเนื่องจากอะไร เนื่องจากอะไรหนูคิดว่ามันเนื่องจากอะไร เนื่องจากอะไรดีลูก ตอบเหมือนคล้ายๆกับข้างบนลูก ตอบเหมือนคล้ายๆกับข้างบน คิดว่ามันเนื่องจากอะไร ลองเรียบเรียงดูลูกนะลองเรียบ เรียงดู ลองเรียบเรียงก่อนนะเดี๋ยวพี่ค่อยเฉลยให้นะ เด็กๆลองเขียนเองก่อนนะคะ เหมือนกับข้างบนนะลูกนะถ้าไม่ได้ไปดูข้างบนได้ลูก นะถ้าไม่ได้เราไปดูข้างบนสิ โอเคน่าจะเขียนเสร็จแล้วนะลูกนะ ที่เป็นเพราะว่าขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนก็เนื่องจากอะไรลูกนั่นหนูก็เขียนว่าโลกของเราหมุนรอบตัวเองใช่ไหมลูกเห็นไหม โลกของเราหมุนรอบตัวเองนะคะเราจึงเห็นนะคะดาวฤกษ์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกกลับไปทางทิศตะวันตกนะคะตามเส้นทางเดิมนะคะ อย่างเงี้ยเป็นประจำทุกคืนนะคะ ก็เขียนไปแค่นั้นเองลูกนะ เนื่องจากลูกก็เขียนไป นะคะเนื่องจาก โลกของเรานะคะ หมุนรอบ ตัวเองใช่ไหมลูกนะคะ เราจึงมองเห็นนะคะ เราจึงมองเห็นนะคะ ดาวฤกษ์ นะคะ ขึ้นทาง ทิศตะวัน ออก และ ไงลูก ตกกลับ ขอบฟ้า ทางทิศตะวันตก นะคะทางทิศตะวันตก ซึ่งดาวฤกษ์แต่ละกลุ่มนะคะ ก็มีทิศการขึ้นและตกนะคะตามเส้นทางเดิมทุกคืนและปรากฏตำแหน่งเดิมเสมอ นะคะ ซึ่งดาว ฤกษ์ แต่ละกลุ่มนะคะ ซึ่งดาวฤกษ์และกลุ่มดาวฤกษ์ดีกว่าเนาะ ซึ่งดาวฤกษ์ และกลุ่ม ดาวฤกษ์ มีเส้นทางนะคะ มีเส้นทางการขึ้นและตก ตามเส้นทางเดิมทุกคืน และจะปรากฏตำแหน่งเดิมเสมอนะคะ จะปรากฏตำแหน่งเดิมเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เนาะอาจจะใช้แผนที่ดาวนะคะ นะคะ หรือกำหนดทิศนะคะ และการหาค่าของมุมพวกมุมเงยอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ยลูกนะเดี๋ยวเราได้ไปเรียนกันนะคะลูกนะ โอเคนะ ต่อมานะคะ มาดูการบอกตำแหน่งของดาวฤกษ์นี่ไงลูกนะเขาบอกตำแหน่งของดาวฤกษ์ เราก็ เพราะว่าดาวฤกษ์เนี่ยจำเป็นต้อง บอกตำแหน่งนะคะลูกนะ จำเป็นต้องบอกตำแหน่ง นะคะ เพราะ แต่ละเดือนนะคะ ก็จะเห็นดาวฤกษ์ในตำแหน่งที่ เหมือนเมื่อตำแหน่งบนท้องฟ้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะลูกนะเพราะว่าโลกของเราเนี่ย หมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาขึ้นตำแหน่งเดิมของเขาทุกครั้งนะคะ มาดูการบอกตำแหน่งของดาวฤกษ์เขาบอกว่าท้องฟ้าที่เราเห็นเนี่ยมีลักษณะคล้ายครึ่งทรงกลมเขียนเป็นรูปลักษณะคล้ายครึ่งทรงกลมนะคะ คล้ายครึ่งทรงกลม ดูดีๆจะแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบ ครึ่งของทรงกลมนะเพราะข้างหลังเราไม่เห็นใช่ปะถ้าเกิดเรามองข้างหลังด้วยก็เหมือนเป็นวงกลมเลยนะคะ ซึ่งมีแนวบรรจบกันนะคะระหว่างท้องฟ้าและผืนน้ำนะคะหรือแผ่นดินนะคะเรียกว่าเส้นขอบฟ้านะคะเส้นขอบฟ้า เส้นขอบฟ้าคือเส้นที่ไกด์ลูกหูลูกตาเรานั่นแหละนะเป็นจุดที่สูงที่สุดของท้องฟ้านะคะ เดี๋ยวนะโทษที ส่วนจุดที่สูงที่สุดของท้องฟ้าเราจะเรียกว่าอะไรลูก มันจะอยู่ตรงศีรษะพอดีเลยสูงสุดของท้องฟ้าก็คือ อยู่ตรงศีรษะพอดี ศีรษะพอดี นะคะเราเรียกว่าอะไรลูก เราเรียกว่าจุดเหนือศีรษะนะคะ จุดเหนือศีรษะ บางครั้งเขาเรียกว่าจุดยอดฟ้า <laughs> เรียกหลายๆอย่างนะ จุดยอดฟ้า หรือบางครั้งเรียกว่าจุดจอมฟ้าโอ้โห <laughs> โอเคนะคะการสังเกตเพื่อบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวเนี่ยสามารถทำได้โดยอะไรบ้างลูกนะหนึ่งที่พี่แนนบอกเมื่อกี้เนี่ยอะไรลูกใช้อะไร ใช้แผนที่ดาวนะคะ ไปนะ โดยใช้แผนที่ดาว1นะคะ1โดยใช้ แผนที่ดาวนะคะแผนที่ดาวซึ่ง ระบุมุมทิศนะคะ ซึ่ง ระบุ มุมทิศนะคะ และมุมเงยนะคะ ที่กลุ่มดาวนั้นปรากฏ นะคะที่กลุ่มดาวนั้นปรากฏ และเมื่อเราสังเกตดาวบนท้องฟ้า เรา สังเกต นะคะดาวบนท้องฟ้า เราสามารถระบุมุมเงย ได้โดยใช้มือนะคะ ได้โดยใช้มือ ในการประมาณค่านะคะ ใช้มือ นะเราสามารถระบุมุมเงยได้โดยใช้มือในการประมาณค่านะคะ ประมาณค่าของใครของมุมเงยแล้วกันเนาะ ของมุมเงย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามุมเงยเอ๊ะมันคืออะไร มุมแหงน มุมก้มคืออะไรนะคะมุมแหงนพี่มีมุมแหงนด้วย มุมเงยมุมเงยโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลูกโอ้ นี่ มาดูกันนะ ปรากฏการณ์ของกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยนะการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยนะการกำหนดมุมทิศและการบอกตำแหน่งของดาวฤกษ์โดยค่ามุมเงยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้มุมเงยก่อนนะคะลูกนะ มุมเงย อันนี้ก็คือเส้นขอบฟ้าอันนี้เด็กนะคะอันนี้ตัวเรานะคะตรงเส้นที่อยู่นะคะ ตรงนี้นะคะที่เรามองเห็นสุดลูกหูลูกตาเนี่ยก็คือเส้นขอบฟ้าน่าจะเป็นสีเขียวนะในนี้ก็เป็นสีเขียว ค่ะเป็นขอบฟ้าข้างหน้าข้างหลังเราใช่ไหมคะลูกนะคะจุดที่เด็กผู้ชายอยู่ตรงนี้คือจุดที่เหนือที่สุดนะคะจุดที่เหนือที่สุดนะคะสูงที่สุดที่เรามองเห็นได้ก็คืออะไรลูกจุดเหนือศีรษะนี่ นะคะจุดเหนือศีรษะจุดยอดฟ้าจุด จอมยอดฟ้าได้หมดเลยนะคะ มุมเงยก็คือนะคะมุมเงยก็คือ สมมติตรงนี้ตาเรา ดวงตาเรา ดวงตาเราอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเรามองตรงๆเนี่ยเป็นแบบนี้ โอ้โทษที อันนี้คือระดับสายตา นี่คือระดับสายตานะคะมุมเงยคือ เหนือสายตาขึ้นไปตรงนี้ อันนี้คือ มุมเงย เงย อาจจะเงยไปและเห็นดวงดาว รักไม่ใช่ดวงดาวที่เผาแสง บอกพี่แนนอย่าร้องเลย อ่ะโอเคเพลงมันสมัยโบราณมาก <laughs> อ่ะเสร็จแล้ว มุมก้ม โอ้โทษที วาดไม่ค่อยสวยเอางี้เอาเป็นว่าให้หนูพอรู้แล้วกัน อันนี้คือ มุมก้ม อันนี้คืออาจจะมีค่า60อะไรก็แล้วแต่นะได้หมดนะลูก โอเคนะคะตรงนี้ก็คือมุมเงยมีขนาด60องศานะคะ เจอไปแล้วเห็นดาวฟุ๊บนะคะเงยไปเห็นดาวเลยนะคะ โอเคไหมอันนี้เขาเรียกว่ามุมเงยเนาะลูกนะพอจะมองภาพออกนะคะลูกนะ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเมื่อกี้เราได้เรียนไปแล้วนะคะ โอเคมาดูมุมทิศก่อนคืออะไรนะคะมุมทิศคืออะไร มุมทิศก็คือ พี่จะพูดยังไงดี ทิศเหนือ เขียนตามพี่แล้วกันนะลูกนะเขียนตามพี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่อธิบายนะคะ มุมทิศคือ ทิศเหนือมีค่ามุม0หรือ360องศามุมทิศนะ ทิศเหนือ นะคะ มีค่ามุมทิศ ค่ะมีค่ามุมทิศ0หรือ360องศา นะคะแล้ววนไปตามเข็มนาฬิกา แล้ว วนไป ตาม เข็ม นาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาก็คือ นะคะ ทิศตะวันอะไรลูกทิศตะวันออกนะคะ วงเล็บ นะคะ ตามแนวของเส้นขอบฟ้า นะคะตามแนวของเส้นขอบฟ้า แล้วก็ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก จะมีค่ามุมทิศ นะคะจะมีค่ามุมทิศ90องศา นะคะ ทิศใต้180องศา ทิศตะวันตก ติด <laughs> ทิศตะวันตก270องศา อ่ะมาดูนะคะ เริ่มตั้งแต่ทิศเหนือก่อนเลยทิศเหนือเนี่ยคือ0องศานะคะลูกนะทิศเหนือเนี่ย0องศา นะคะ ทิศตะวันออกไล่ไป90องศา นะคะ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะหนูจะเห็นหนูเคยเรียนนาฬิกามาใช่ไหมลูกนะอันนี้คือนาฬิกา โอเคนะนาฬิกา อันนี้นาฬิกาจะเดินอันนี้เลข12อันนี้เลข6ใช่ไหมคะอันนี้เลข3อันนี้เลข9นะคะเวลานาฬิกาเดินมานาฬิกาจะเดินแบบนี้นะคะวนแบบนี้นะคะอันนี้คือเลข1เลข2แบบเนี้ยนะคะ เลข4เลข5นะคะเลข7เลข8เลข10เลข11นะคะ จะเดินแบบนี้อันนี้คือตามเข็มนาฬิกา นะคะ แบบไหนคือทวนเข็มนาฬิกาคือ แบบเนี้ยเดินแบบเนี้ยอันนี้คือทวนเข็มนาฬิกา แบบนี้โอเคไหมคะลูกอันนี้เราเดินแบบ อะไรลูกตามเข็มนาฬิกา นะคะนี่เดินไปแบบนี้นะคะ โอเคนะเดินไปแบบนี้ พอมาทิศใต้ก็จะ180นะคะ ราคาทิศตะวันตก270อันนี้เขาเรียกว่ามุมทิศโอเคไหมลูกนะ อันนี้คือมุมทิศต่อมา มุมเงยลูกมุมเงย มุมเงยก็คือจุดที่เรามองเห็นดาวที่อยู่ตรงกับระดับสายตา อันนี้พี่สอนไปแล้วนะอันไหนมุมเงยนะ ก็คือจุดที่เรามองเห็นดาว จุด ที่ เรา มองเห็นดาว ที่อยู่ตรงกับระดับสายตา ที่อยู่ ตรงกับ ระดับ สายตา หรือเส้นขอบฟ้า ค่ะหรือเส้นขอบฟ้า มุมเงยจะมีค่าประมาณ0องศา มุมเงย จะมีค่าประมาณ0องศา แต่ถ้ามองเห็นดาวปรากฏอยู่นะคะ มองเห็นดาวปรากฏอยู่ ตรงเหนือศีรษะพอดี โดยเวลาดูนะคะ โดยเวลาดู จะต้องเงยหน้ามากที่สุด มากที่สุด นะคะ มุมเงยจะมีขนาด 90 องศา ก็คือเงยหน้าสูงสุดแล้วเนี่ยจะมีค่า 90 องศาลูก โอเค นะคะ อันนี้ก็คือการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวนะคะโดยใช้ค่า มุมทิศแล้วก็มุมเงยนะคะลูก น่าจะได้ไหมเอ่ยลูกนะคะ เราอาจจะบอกว่าอยู่ที่มุมเงย 60 องศานะคะ อะไรก็ว่าไปนะคะเราสามารถ บอกได้นะคะ